โอ้ยหนูก็ลืมถอดกางเกงออกเนาะ
เย็นดีจังเลย
เย็นดีเด้อ ไม่เปียกละ นะเห็นบ้านนี่ไหม เออ ให้มองเห็นบ้านนะเฮ้ยพี่พูดเล่าให้ฟังเหมือนคุยกับพวกหนูเนี่ย
ลุงลุงชื่ออะไรครับ
พะเยาสุวรรณี
ชื่อนามสกุลครับ
พะเยาชื่อพะเยานามสกุลสุวรรณี
กี่วันแล้วครับ
มันไปตกสองอาทิตย์แล้วเนี่ย
อ๋อที่เรามีหน่วยงานที่ไหนเข้ามาช่วยบ้างเหลือบ้างยัง
ยังไม่มีเข้ามาเลย
ไม่มีเลย
อันนี้ตรงนี้เขาเรียกบ้านอะไรคะพี่ตอนนี้บ้านไผ่เกาะกำลังต้องการความช่วยเหลือ
แล้ว
ยังไม่มีหน่วยงานอะไรเข้ามาเลย
ตำบลดอนมะนาวอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
อัน อันนี้ที่พวกหนูมาหนูเป็นอปพลด่านช้างจ้ะคราวนี้เห็นว่าพี่ๆที่เป็นอปพลด้วยกันเนาะน้ำท่วม ทีนี้เขาแจ้งไปอ่ะพวกหนูก็เลยลงมาช่วยกันเนาะ
ครับ
อันนี้บ้านพี่น้ำท่วมขนาดนี้เลยเหรอคะ
ท่วมท่วมหมดเลย
อันนี้มันมันจะโค่นบ้านแล้วไหม
เกือบเกือบถึงหลังคาแล้ว
เกือบถึงหลังคาแล้วตอนนี้
มันมันทั้งหมดเลยไง ของออกไม่ทันเลย
ของออกไม่ทันเลยน้ำมาเร็วมากเลยใช่ไหมคะ
ทัน โอ้โห
แล้วเวลานอนนอนที่ไหน
ตอนนี้ขึ้นไปอยู่ข้างบน มันมีโคกอยู่หน่อยหนึ่ง
ทำ อ๋อทำเป็นเป็นที่ที่สูงขึ้นไว้
ทำเป็นที่สูงเผื่อนะ
สำหรับนอนโดยเฉพาะอย่างเดียว
เผื่อไว้ก็ได้สมใจอ่ะ
จ้ะ ดีว่าเผื่อไว้ใช่ไหมพี่
เผื่อไว้
เกือบถึงหลังคาแล้วนะตอนนี้บ้านพี่เขาก็เกือบถึงหลังคาเลยเนาะ
ใช่
เรื่องหมูเรื่องงัวนี่โอ้โหลำบากเลย
ใช่เออ วัวเขาอะคลอดลูกตกน้ำตายเลย
ตกน้ำตายไปตัวนึงด้วย
เพราะเนี้ย
เนาะ
คลอดออกมาแล้วตกน้ำตาย
คลอดลูกแล้วลูกลูกตาย
หล่นหล่นไปในน้ำ
เลยแม่หาลูกไม่เจอเลยอะ
หาลูกไม่เจอร้อง
เลยหาลูกไม่เจอเลย
น้ำหายไปเลย
ร้องไห้อ่ะแม่
วัวเหรอครับ
คือเขามัวแต่
งัว
วัว
แม่วัวร้องไห้หาลูก
ไปสโลอย่างอื่นเขาก็ทิ้งวัวไว้ไง
ร้องอยู่สามสามสี่วันกว่าจะเงียบ
เออพอมันคลอดลูก
นี่
ไปเลยเรียบร้อยเลย
ขนลุกเลย น้องสาร
ก็คลอดออกมาแล้ว ไม่ต้องไปหาลูกเลยไม่รู้ไปทางไหนเลย
คลอดปุ๊บหายปั๊บเลย
น้ำมาแรงเลยเหรอคะพี่
หายเลย
แล้วตอนน้ำมานี่ทั้งตั้งตัวทันนะฮะ
โอ้โหเนี่ย ตรงเนี้ยไม่ทันเลย รวดเดียวเลยจบเลย
โคตรเดียวท่วมถึงเอวเลย
รวดเดียวจบเลย ไม่ต้องไป
ท่วมมาครึ่งเดือนแล้ว
ไม่ต้องไปแก้ไขอะไรเลย
ตรงนี้ บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
สามร้อยสี่สิบ
หมู่
หมู่หนึ่ง
ตำบลครับ
ดอนมะนาว
ดอนมะนาว
ค่ะก็ขอให้หน่วยงานที่เขาทราบเนาะเข้ามาช่วยกันเนาะ
ถ่ายรูปคนหล่อๆสวยๆอ่ะถ้าไม่หล่อไม่สวยไม่ต้องเข้ามาแล้ว
น้าชื่ออะไรครับ
ชื่อนางวนใจตรงค่ะ
แล้วบ้านอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
สองสี่หนึ่ง
หมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่งตำบลดอนมะนาวอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบอกกันหมดไปเลย
ตำบล ดอนมะนาว น้ำท่วมนานยังครับ
น้ำท่วมประมาณเดือนแล้วจะได้เดือนอยู่แล้วเนี่ย
เดือน จะได้เดือนแล้ว
จ้ะมันเข้ามา
ค่ะ ก็
น้ำ
ตั้งแต่เลิกแรมเข้าเลยอ่ะจะจะจะ
ค่ะ
เขาอยู่ลึกเข้าไปข้างใน
จะเป็นเดือนอยู่ลึกข้างในนู้นฉัน
ค่ะ เดี๋ยว
ใช้เรือออกมา
อัน อันนี้หนูก็ต้องบอกว่าพวกหนูอะเป็นอปพลนะคะ เป็นอปพลของอบต.ด่านช้าง
ค่ะค่ะอปพร
จังหวัดสุพรรณบุรีนี่แหละค่ะ
ด่านช้าง
แล้วคราวนี้พอดีแฟนของพี่เขาก็เป็นอปพล พวกหนูก็เลยมาช่วยกัน พอดีมาเห็นว่าตรงเนี้ยของบ้านของคุณน้าเนาะ ก็ท่วมเยอะมากเหมือนกัน หนูก็หนูก็ให้ไปพร้อมด้วยเลยเนาะ
จ้ะ จ้ะ
จ้ะ ก็สู้ๆนะคะ
ค่ะค่ะ